มันซ่อนแสนในตัวขาวไม่ใช่สับยิงผม
มึงไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะ
หน้ากากขาวเล่นแสนมันสับผม
นี่นะหลัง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 อาร์ตอาร์ตหลังหลัง
ในหลัง
หลังหินหลังหิน
แสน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกล่องตรงกล่องตรงกล่อง ตรงกล่องตรงกล่อง
แสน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 
ตรงกล่องตรงกล่อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงต้นไม้บวกเลยบวกเลยโอ้โหเราโหดขนาดนี้ไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตรงต้นไม้ตรงไม้
เฮ้ยอยู่ตรงกระสอบทรายนะกระสอบทรายมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บวกเลยบวกเลยขึ้นไปเข้าไปเลยพี่ ไอ้นี่ก็ได้
อยู่ตรง
มา
ก้อนหินลงมาเบตตรงนั้นอ่ะ
มามา
นั่นน่ะสองสามตัวสี่ตัวเลย
ต้องหาตั้งอยู่ ตายหวาน
หัวหนึ่งหัวหนึ่งพี่อาร์ต
แตก
สี่พี่แสนไออาร์วี
แตก
ไก่เก็บของ หน้าไก่เก็บของนะ
ไอ้แขนเก้าห้าเก้าสี่เก็บของเลย
นี่อาร์ยิงเลยเดี๋ยวพี่เก็บของเองอาร์อาร์
พี่เก็บไปพี่เก็บไปพี่เก็บไปเก็บไปเลย
เดี๋ยวพี่วิ่งวิ่งก่อน
พี่เก็บพี่เก็บ แตก
ตายสวย หมดใช่ป่ะอาร์ตหมดป่ะ
หมดหมด
กัน
โอ้ตุ๊ดเล่นเล่นเล่นเดิมสิครับ
นั่นน่ะหรอ
เจ็บอีไม่ตายได้ไงวะ
เดี๋ยวเอานะหนึ่งสอง ตัวนะ
ไอ้กระโดดนะพวกมึง
สวยอาร์ต
ไปเก็บให้อาร์ตหน่อย เอ้า
โอ้
ไม่หรอพี่
ตาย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 
เก็บดิเก็บดิ
เฮ้ยใครได้ปืนอ่ะ
ตายหนึ่ง
ของระเบิดที่อ่ะ
นี่น่าเซ็ตหนึ่งนะ
เอ้ยไอตัวยุโกะเก็บปืน
แตก แตก
สวยระเบิดอาร์ตสวย
อาร์ตมันจะตายอาร์ต
ขึ้นขึ้นขึ้น
แตก พลาดแล้วถอยเลย
ใครจะเลี้ยง
ตายได้ได้
แตก
พลาดแล้วเฮ้ยสวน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 ตัวดำสวนตัวดำ
นั่นนะ
ตัวตัวเดียวตัวตัวตัวแตก
มันขึ้นบนอย่าให้มันขึ้นบน อย่าให้มันขึ้นบนอย่าให้มันขึ้นบน
อ้อมไม่อยู่อ้อมไม่อยู่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอย่าไม่ขึ้นบนตัวเดียว
หลังหลัง
รอนะ มาดักนะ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 
เฮ้ยตรงนั้นตัวนึงอ่ะ
แตก
สวย
สวย
สวยสวยอาร์ต
ไอไอไอเออจะตายเออจะตาย
ตายตายได้
ระวังอย่ามันเดินมันโถมไปแล้วมันโถมแล้ว
โถมามันโถมันโถมามันโถมา
ข้างข้างข้าง
แตกแตกสองแตก
พี่เห็น
พี่นนท์พี่นนท์สามร้อยพี่นนท์
ข้างบนปะข้างบนปะ
จะขึ้นตรงไหน
นั่นแหละมัน
เนี่ยข้างบน
บ้าน มันสองตัวนะ
โอเคพี่
เนี่ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอ้ตายตัวสามตัว
พี่บุ๊คถอยมาก่อนถอยมาก่อน
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนขึ้นมา
พี่บุ๊คถอยมา แตก
พี่เนี่ยระวัง
อาร์ตระวัง
ไม่ตาย
อุ้ยสองตัว
ไม่ไม่ตาย
พี่นนท์พี่นนท์ช่วยหน่อย
อาร์ตจะตายอาร์ตจะตายเม็ดเดียว
ตายแน่
โอ้ยอาร์ตหูพี่โดนสวนเม็ดเดียวตายเลยเฮียโอ้ยเอ้ยเม็ดเดียวเอง
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
อาร์ต
อุ้ยเหี้ยยังเยอะอะ
ยา
จริงเยอะจริง
แตก
สวย
แล้วเต้ย ทีมตัวตลอดเวลานะเต้ยแตกอาร์ตแตก หายแล้ว
อ้อมพังมาเต็มเลย
เต้ยยิงไก่กันดิตัวตัวห้าร้อยอ่ะวิ่งวิ่งขึ้นดิ สวยสวยสวยธานอสเอาธานอส เต้ยเอาเต้ยเอา แตก
สวย
ไก่ไก่
เจ็บเจ็บ อุ้ย เข้าโซนแล้ว ก็สั่งวะ
จัดเลย